เก็บ
เดี๋ยวคือสิหมกหยวกอยู่ละ
มาเก็บผักใส่ปลาครับมะระปลาครับ
เก็บไปก่อนก็ได้
ครับหนุ่มหนองบัวครับเนี่ย โอ้หยอดงามๆกว่าตัวกว่าตัวเลย
นี่นะ
มะระป่าครับมะระขี้นกของแท้ครับเนี่ย
นกก็ไม่ขี่ใส่ป่ะ
นก กินหน่วยสุกมาแล้วมาขี่ใส่แล้วเกิดเองครับมึง เกิดอยู่ป่าเลย ครับกำลังเป็นดอกครับ อืมงาม ไปใส่ออมกบเนาะ
เนาะ
กบ ใส่ไต่มาเมื่อคืน
ไอ้ไต่กบป่ะ
นี่ไต่มาเมื่อคืนน่ะได้
ได้อยู่บ่
สิบกว่าตัวอยู่พอได้ออมอยู่ แบ่งไปออมกินไหม
เดี๋ยวออมใส่กบแล้วเนี่ย
เอาสิออมใส่ปลาไหลดอก
เอาออมกบใส่ปลาไหล
โอ้ยออมผักใส่ละ
มันบ่
ได้ปลาไหลมานำสองตัวเมื่อคืน
อ๋อ
ในการอยู่เลย เก็บเพื่อนะ
ข้าวข้าวเลยเนาะ
คมคม คมอำลำ มะระ ขี้นกป่าอิสราเอลครับ
ไอ้ไต่ปลาไหลอยู่ที่ไต่บ่
เอาไปไต่กบไหมมันปลาไหลบืนไหม
อ๋อ
อืม ฝนตกมันบืนมาน้ำน้ำ
ในการนี้เนาะ
มันสิกินกบ
อะไรอ่ะ
เออ ไอ้คุบเอาแล้วได้ทั้งกบทั้งปลาไหลเนาะ
โอ
ห้มานครับ
คาบแลนเลยบ่
เออ
อะไรก็แลนวะ
มันมีขาที่
เออเนาะ
ปากมันงับหัวกบไว้มันก็ ขากบขาหลังก็
พาแลนเลย
เออก็ยัน โอ้ปลาไหลหางยังแลนได้วะ <laughs> ไล่ไล่คุบบ่เนี่ย
โอ้ รายการ
เออแถปลาไหลกินกบเนาะ นี่ละออมใส่กันเลยบัดนี้ คัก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  เมนู ปลา ขมอมลำ
พอแล้วบ่วะไม่ได้คมนี่เหรอ
เอาไปกินหน่วยมันได้เด้อ
บ่มีหน่วย
กินกับซอยจุเนี่ยโอ้โห
นกมากินไปก่อน
โอ้ยหน่วยดิบมันน่ะเนาะใครจะกินหน่วยสุก
อยู่